อ๋ออืมอืมอืม อืม อ๋ออ๋ออืม อืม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  สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้พาพี่น้องมา เบิ่งนี่ครับ นี่ครับ ส่งมาจาก อาจารย์สมยศนะครับ ช่อง YouTube เนาะ นี่แหละครับผม ช่อง YouTube อาจารย์สมยศกัญญาเนาะพี่น้องเนาะ ส่งมาครับ บ่าวอีสานได้สั่งเพิ่นไปนะครับผม เป็นชานนกเขานะครับชานนกเขาฝึกต่อดินเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับใส่นกต่อดินนะครับผม ซื้อมานะครับ สั่งอาจารย์เพิ่น เดี๋ยวบ่าวอีสานสิมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งนะมื้อนี้ ว่าสิสวยงามส่ำใดนะครับผมด้านในเนาะ บ่เว้าหลายครับผมพาพี่น้องเบิ่งกันเลยครับ น่าจะชื่นชอบอีหยังก็ถ้าจะอยากสั่งนำอาจารย์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่าวอีสานก็มารีวิวให้เบิ่งครับถ้าเทียพี่น้องท่านใดกำลังนำหา ชานนกเขาอยู่นะครับผม เอาเดี๋ยวบ่าวอีสานเปิดให้เบิ่งครับ สักครู่ครับผม ครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับผม เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งนะครับ ว่าสิสวยงามส่ำใดนะครับผม โอ้ สุดยอดครับ กินสีใหม่ๆเลยครับ ส่งมาหอดเมื่อวานเนี่ยนะ บ่าวอีสานสั่งมาใส่นกต่อดินครับ เป็นนกที่ว่า บ่าวอีสานสั่งมาจากอาจารย์หน่องเนาะ โตที่คู่อยู่ไตเติ้ลคลิปแล้วครับ เป็นนก ที่หาเดือนครับผมที่เขาหกเดือนครับ สั่งมาจากอาจารย์หน่องนกเขาใหญ่ภูฝอยลมครับผม ที่สั่งมาตั้งแต่ สองสามเดือนที่แล้วเนาะ อยู่กับอาจารย์เพิ่นก็ อายุประมาณสองเดือนครับตอนเพิ่นส่งมานะครับ แต่คู่คนเหรอครับ คู่ยกปีกนะครับเป็นบางครั้งเนาะ อาจจะเป็นนกเทพพนมครับ อาจารย์เพิ่นว่าเสื้อสายมันมีครับผม ถือว่าฟุกครับพี่น้องบ่าวอีสานฟุกอยู่ ในนกเทพพนมเนาะ ถือว่าผ่านนะครับ คิดแต่ว่าตอนเป็นอ้อนี่สิเป็นยังไงนะครับตอนเอาไปฝึกเนาะ ต้องรอให้คึกก็นี่ครับขันเต็มเสียงก็นี่ นี่ครับ สวยงามดีครับอาจารย์ สุดยอดครับผม มักมักครับผม เป็นหวายเทียมเนาะพี่น้องเนาะผมมาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับผม บ่าวอีสานได้สั่งเป็นหวายเทียมเนาะ งบบ่หลายครับ นะครับ หลักพันกว่าๆเนาะ สอบถามอาจารย์เพิ่นได้ครับผมช่อง YouTube เพิ่นก็ตามนี้ครับ หรือว่าพี่น้องอยากไปเบิ่งผลงานของการต่อนกของเพิ่นเนาะกับการ เพาะพันธุ์นกเพิ่นก็หาเที่ยพี่น้องสนใจ ก็นี่แหละครับตามเบอร์ตาม ช่องทางนี่แหละครับ ติดต่อไปหาเพิ่นได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นกล้องใส่นกนะครับผมหรือว่าชานต่อนกนะครับมีนะครับเพิ่นเฮ็ดตลอดครับ สวยงามอยู่ครับผมรายละเอียดนะ ตามนี้ครับ ถือว่า ดูดีในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดครับสุดยอดเดี๋ยวสิเอานก ตัวนั้นมาใส่เนาะพี่น้องเนาะนกฝึกต่อดินครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานเห็ดกระหลอกใส่น้ำใส่หยังดีๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอามาใส่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำครับเบิ่งนกตัวนั้นน้ำครับผม ตัวที่คู่อยู่ไตเติ้ลคลิปเนาะ นี่แหละครับเดี๋ยวบ่าวอีสานเห็ด อันนี้ก่อนนะครับผมเลยก็ เห็ดตาข่ายนี่ดีๆก่อนครับนี่ ตาข่ายกันนกกระจอกกันแมวกันหยังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเห็ดเรียบร้อยแล้วเอามาใส่ให้พี่น้องเบิ่งครับผม สักครู่ครับ บ่าวอีสานหนังอยู่ดีๆครับมีนกมาหยามทินครับผม โอ้มาหอดหนีเลยครับ นะครับอยู่ยอดนั่น เห็นไหมครับนั่น บ้ามาหยามหอดทินครับผม อาสิบหาคันเนาะ นี่ครับ เสียงกลางไปไงครับมันบินมาหยามทินครับผม บ่เคยมาจากเทียได้ครับเนี่ย แปลกคือกันครับนั่นเจ้ารวยเนาะ อียะ มาตรฐานมาตรฐาน โอ้สองกุ๊ก นั่นครับ มาตรทางใดวะ นี่ครับอยู่ปลายเนาะ ยอดสุดนะครับ ไอ้ยามาขันอยู่นี่เสยครับ ท้าทายอำนาจครับ <laughs> เอาพอให้มันได้มาหล่อนะพี่น้องเนาะ ให้มันมาหล่อนกปลาอีสานขัน นะครับ ไอ้ยาไอ้ยา เอาเฮ็ดอันนี้ตอนครับผม นี่ครับพี่น้อง เอาลูกเอาเอาอืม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  ยังบ่ทันได้ใจปานใดครับ จิตใจท่านได้สู้ปานใดนะครับผม แต่ว่าก็คู่ใส่บ่าวอีสานอยู่ครับเวลาเขาอยู่หม่องของเขาเนาะ นี่ก็เฮ็ดเรียบร้อยครับ เอาตะไคร้กัน นกกระจอกครับนกกระจอกหลายข้าวนี่ แถวบ้านบ่าวอีสานนี่ มีแหน่สู่หม่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะนกกระจอกนี่ เดี๋ยวบ่าวอีสานสิเอามาใส่ชั้นนะครับ สักครู่เด้อพี่น้อง เป็นนกที่บ่าวอีสานขอแบ่งมาจากอาจารย์หน่องเนาะ เป็นนก ฟุกครับ ได้เทพพนมครับผม เทพพนมแต่ก็บ่ได้ยกทุกครั้งนะครับบางเที่ยก็ยกบางเที่ยก็บ่ยกครับผม แต่ว่าสายของเพิ่นเพิ่นว่ามันมีเทพพนมครับสายนี่ บ่าวอีสานฟุกครับ ได้มาครับผม นกกระโตบ่ใหญ่ดอกเสียงกลางไปใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เสียงกลางไปใหญ่ครับผม เสียงกลางไปใหญ่ สิเอาเขาชานครับ สิไล่เขาก้อนครับสิเขาวะ ถึงบ่เขาก็จังจับเนาะ ไปอยู่ชานงามๆขันดีๆตัวบาดนี้ ไปลูกไป นกยังบ่ทันได้นิ่งปานใดครับนกน้อยเนาะ สี่ห้าเดือนครับ ไปลูกไปแต่ก็ถือว่าเริ่มนิ่งแล้วครับเริ่มคู่ใส่คนเนาะ จิตใจถือว่าดีอยู่ครับนกตัวนี้ สายของเพิ่น เดี๋ยวได้พี่น้องบ่าวอีสานจับออกมาหมด ครับ อ้วนดีครับแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ รุ่นกลางๆครับผมอ่า โอ้ ยอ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  มัดไว้ก่อนครับผม เอาแล้ว อาสิบหาเห็นแล้วครับ อัดไว้นะครับบ่ให้ตกชั้นนะ เอาละครับนกไม้ก็เอาครับ นกช้ำมา คู่ใส่ อาร์ สิบห้าครับ อัดกันประจำนะครับ นี่ครับ อาร์ สิบห้า เอาเอาเอาอืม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  อืม อืม อ่าเดี๋ยวอยู่หมองงามๆแล้วครับพี่น้องบ้าน ฝากติดตามน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สายของอาจารย์ นกเขาใหญ่ภูฝอยลมครับ รักเอาไว้นี่ครับไต่ขี่เนี่ยนะไต่หมองร้องขี่ อ่า อยู่ชั้นโกโก้ นกเทพพนมน้ำครับผม สายต่อดินนะครับ แต่ว่าเป็นเทพพนมครับ ย้ำไปต่อนี่สิเป็นยังไงสิออกเทพบ่ สู่กับนกปลาที่มวนครับขันมันยกปีกเนาะ นี่แหละครับนี่แหละครับ อ่า เรียบร้อยนะครับผม อยู่ชั้นยางเทครับ ยางงามครับ อืมตัวตนนะ ตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับนกตัวนี้น้อยๆนะครับ แนวว่าเนี่ยตัวเต็มไว้เขานะครับ ตกสี่หาเดือนครับ แต่ก็เริ่มจะนิ่งแล้วครับ มีหมกสับน้ำด้วยพี่น้องอยู่ใต้ปีกครับ เวลายก อยู่ข้างข้างขวานะครับ อืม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 ลูกเอาอืมอืม บ่เอาครับ บ่เคยอยู่ครับ บ่ฮู้สิเป็นจั่งใดนะครับ ใส่ชานไปแล้วบ่ฮู้สิคึกสิคันบ่ฮู้มันสิดิ้นก็บ่จัก เดี๋ยวติดตามไว้นะครับผม เหลืออีกประมาณจักห้าเดือนครับบ่าวอีสานสิได้ฝึกนะครับผม ฝากติดตามผลงานไว้นำครับ ช่วงนี้ก็ฝึกนกเพนียดเนาะนกที่ว่าบ่าวอีสานคัดไว้ ก็มีหลายครับ นกเชลยก็หลายครับอยู่ในกรงรวมหมดครับเต็มอยู่ สนใจก็ โทรหาบ่าวอีสานได้เนาะ ราคากันเองครับผมบ่แพงนะครับ สอบถามได้ครับผม เป็นนกสายของอาจารย์หน่องเนาะ นกเขาใหญ่ภูฝอยลมครับ ตะไคร่นี่บ่าวอีสานก็ซื้อมาเฮ็ดเองเนาะ นี่ครับ ก็รอเขาเฮาก็นี่แหละครับเฮาบ่มีเงินซื้อพอบันไดเฮาก็นี่ครับเอากวดน้ำกวดหยังนะครับ นี่ใส่ข้าวใส่อาหารใส่หิน ใส่น้ำครับ น้ำก็เฮ็ดใหญ่ๆแน่ครับกันน้ำเบิดหาเที่ยเฮาบ่ได้มีเวลาเบิ่งปานใดนะครับ แนวรองขี่อาจารย์เพิ่นก็แถมมาให้อย่างงามครับผม ครบสูตรครับคันสนใจชานนกหรือว่ากองต่อเนาะหรือว่านกสายต่อดินน้ำอาจารย์เพิ่นมีสุอย่างครับ สอบถามได้เนาะ ตามเบอร์นี่แหละครับที่ผมขึ้นไว้ ช่องเพิ่นก็ตามนี่เนาะพี่น้องเนาะช่อง YouTube เพิ่นครับ ไปเบิ่งผลงานเพิ่นนำก็ได้ครับผมติดตามนะครับ ไว้ฝากไว้อีกช่องหนึ่งครับ กำลังมาแรงครับผม ช่องดังอีกช่องหนึ่งครับ นี่แหละครับผม เรียบร้อยเนาะ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำครับผมเป็นนกเทพพนมครับนกตัวนี้สายต่อดินของอาจารย์นิ้งหน่องนะครับ นี่ครับ ตามนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกนกเจ้ารวยน้ำครับตัวแรกที่ว่าได้ตัวเดียวนี่ครับ ใหญ่แล้วครับ ปลายคอกำลังออกครับนกสองเดือนกว่าๆครับ บ่ฮู้สิเป็นเสียงใดครับรอลุ้นครับ นาน อา สิบห้า ครับทักทายพี่น้องเฮาครับ เดี๋ยวมื้อแลง อา สิบห้า สิออกล่าครับผม มื้อนั้นสู้กับนกอ่าง <laughs> อย่างมันครับนกแม่ไปกวนครับผม นกอ่างมันรู้นำเหรอตัวนั้น เดี๋ยวต้องไปเอาให้ได้ครับของดีเนาะ บ่ได้โดยเล่ห์ก็ต้องเอาโดยกลครับ นี่ครับเนาะ ตามนี้ครับตามนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกลูกเจ้ารวยเนาะ ที่อยู่ใน กรงผสมครับ คู่หนึ่งคู่ที่สามครับนี่ นี่ครับ ตัวสำคัญเดะกินอาหารเองแล้วครับเดี๋ยวบ่าวอีสานสิแยกออกมื้อนี้แล้วครับ เริ่มผสมพันธุ์กันแล้วเนาะพ่อกับแม่ เจ้ารวยครับตัวแม่สายปลาสายเพนียดครับผม จักสิออกมาเป็นแบบใดเนาะสายกากๆครับ ฝากติดตามไว้น้ำครับผมเพื่อดี บ่ดีก็หาตัวแม่ตัวใหม่นะครับ เพาะไว้นะครับเพื่อได้เล่นในอนาคต คู่ที่สองอยู่หุ่นครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้ง เกิดพี่น้องสนใจก็ ถึกๆครับถึกๆบ่แพงครับ พันกว่าๆนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้เดือนกว่าครับลายคอกำลังสิออกแต่บ่นิ่งปานใด เพราะว่าบ่ได้เลี้ยงแต่น้อยเนาะบ่ได้เอาออกมาป้อนครับ นี่ครับ นี่ครับ แบงแบงอยู่ครับผม สนใจสอบถามได้ครับ สายกากาก เพื่อมันดีนะครับพอว่าพอมันก็คันดีอยู่นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็มีสำเนียงเนาะนกบ่าวอีสานก็หอยไว้ช้ำไว้ก็มีครับ นกไม่ไหม้หรอกครับ ฝากไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม นี่ครับ ฝากติดตามไว้น้ำครับนกต่อดินครับสายต่อดิน ว่าสิมีอนาคตเป็นยังไงนะครับผมติดตามไว้ครับเดี๋ยวบ่าวอีสานไปฝึกให้เบิ้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมขอบบุญขอบคุณครับที่เขามารับชมครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ้งเนาะว่าเป็นยังไงคือมีความคืบหน้าไปยังไงนะครับผม เอาก็สุดท้ายนี่ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปนี้ครับ สุดท้ายนี่ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ